สิมีทั้งเชอรี่สีทองแล้วก็เชอรี่เป็นเนื้อดำ เนื้อดำคือเชอรี่บ้านธรรมดานี่จ้ะดีแม่แสงก็ได้ไข่ อันนี้เป็นไข่ของเชอรี่สีทองแท้ๆนะจ๊ะเด้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบวัยรุ่นอยู่แล้วจ้ะเขาก็ออกไข่แล้วจ้ะแต่ว่า จ้า สวัสดีจ้า อ่า เพื่อนๆ เอฟ ซี บ้านสวนป่าตองนะจ๊ะ อ่า มื้อนี้แม่แสงมีสมาชิกใหม่ ที่แม่แสงคิดว่าแม่แสง อยากจะอนุรักษ์หรือว่าอยากจะ เพาะเลี้ยงไว้ อ่า เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วเนาะ ตามธรรมชาติตามทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา อันนี้เป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองจ้ะ แต่มัน อ่า จะเป็นพวกเปลือกค่อนข้างจะเป็นทองแดงเนาะจ้ะสนิม คือที่ ในวงการการเลี้ยงหอยเพิ่นเอิ้นว่าเปลือกทองเปลือกสนิมเนาะจ้ะเนาะ แต่เนื้อของเขาก็เป็นยังเป็นสีเหลืองสีทองอยู่จ้ะ อันนี้อ้วนจ้ะ อ้วนตัวใหญ่ อันนี้แม่แสงบ่ได้อ่า นำเข้าหรือว่าซื้อมาจากฟาร์มใดๆเด้อจ้ะ แม่แสงได้ไปอ่าขอ ไปขอไปเก็บมาจากสาของพี่สาวพี่ชายจ้ะ เพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็ แบ่งปันให้มา แม่แสงก็เลยสิเอามาเพาะเลี้ยงไว้เบิ่งจ้ะ อันนี้ก็เป็นไข่ทางด้านก็เป็นไข่เด้อจ้ะ ไปเก็บไข่มานำแม่แสงก็ว่าสิเอามาพัก ฟักไว้ ให้มันออกตัวเป็นตัวน้อยเอามาฟักมาเบาะเอาจ้ะนี่จ้ะ เพิ่นเป็นบ่อธรรมชาติเด้อจ้ะของเพิ่นมันเป็นบ่อธรรมชาติเพิ่นสิเลี้ยงรวมไว้กับกับปลาเลยจ้ะสิมีทั้งเชอรี่สีทองแล้วก็เชอรี่เป็นเนื้อดำเนื้อดำคือเชอรี่บ้านธรรมดานี่จ้ะมันสิอยู่แบบธรรมชาติรวมในบ่อเดียวกันเลยแม่แสงก็ได้ไปเก็บมาก็คัดเอามา มีทั้งสีทองแล้วก็สีดำ อันนี้ก็สิเลี้ยงนี่ลักษณะหอยเพิ่นอ้วนดีดีจ้ะเพราะว่าเพิ่นปล่อยตามตามธรรมชาติเลยจ้ะจากส่วนนี้ก็สิเป็นเชอรี่สีทอง ที่มันมันไข่แล้วจ้ะ เอิ้นว่า แม่แสงก็เอาไข่มันมาเนาะจ้ะดีแม่แสงก็ได้ไข่อันนี้เป็นไข่ของเชอรี่สีทองแท้ๆนะจ๊ะเด้อ อันนี้มันมันออกไข่แล้วแต่มันยัง เป็นไข่น้อยอยู่เพราะว่าตัวน้อยจ้ะคือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นน้อยเนาะจ้ะเนาะยังเป็นรุ่นหนุ่มสาวอยู่คือมันอายุบ่ทันได้หลายจ้ะนี่อ่าก็ได้บ่หลายจ้ะเพราะว่าเริ่มเพิ่งเริ่มเฮ็ดทดลองเลี้ยงเบิ่งอนุบาลเบิ่งฟักเบิ่ง อันนี้ก็คือที่ฟักได้แล้วจ้ะ อยู่ในนี้ก็สิเป็น เอ่อ ฟักมาได้ประมาณจัก สามสี่ มื้อนี่ล่ะจ้ะ เป็นหอยเชอรี่สีทอง ตัวโตน้อยๆสังเกตเห็นบ่จ้ะก็มีการเคลื่อนเคลื่อนยับขยับตัวอยู่จ้ะ แต่ว่ามันอาจจะน้อยเนาะ มันอาจจะน้อย อันฟองขาวๆน่ะก็คือเปลือกไข่มันจ้ะ ส่วนที่เราเห็นเป็นจุดเป็นจุดนั่นก็คือโตโตหอย ช่วงนี้แม่แสงก็ยังบ่ทันได้ให้เขากินอิหยังดอกจ้ะ ก็อาศัยว่าให้เขาอ่าใหญ่ก่อนเนาะ เขาก็สิอาศัยกินนี่ล่ะจ้ะ พวกเปลือกไข่ของเขานี่ล่ะ หลังจากนั้นประมาณได้จักสังเกตก่อนจ้ะว่ามันเขาสิใหญ่บ่ เขาสิรอดบ่จ้ะ แม่แสงก็ค่อยสิเอาพวกพืชน้ำพวกจอกพวกเฟิร์นให้เขา ลองลองทดลองให้เขาได้กินเบิ่งแล้วสร้างความเคยชินกับการกินอาหาร ช่วงอาหารช่วงนี้ก็สิเป็นอาหารอ่อนๆจากธรรมชาติของเขา สร้างสรรค์ให้เขาก็คือกินเปลือกที่หุ้มหุ้มโตของเขาสิใหญ่หรือสิรอดเป็นแบบใดเดี๋ยวแม่แสงก็สิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะก็คอยลุ้นคอยติดตามนำกัน ว่าแม่แสงนี่สิเลี้ยงได้รอดบ่ใหญ่บ่ บ่อหอยอันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบวัยรุ่นอยู่แล้วจ้ะเขาก็ออกไข่แล้วจ้ะแต่ว่าเขายังเป็นวัยรุ่นยังโตน้อยอยู่จ้ะก็ก็สิมีไข่พวงไข่รังไข่ของเขานี่ยังก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ได้ออกไข่ให้เฮาแล้วจ้ะนี่แต่เห็นอยู่มื้อนี้เห็นอยู่จักหั่งล่ะ สองหั่งสามหั่งเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่จ้ะ นี่เป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองจ้ะทางด้านนี้ก็สิเป็นบ่อ เอ่อบ่อที่แม่แสงได้เลี้ยง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า แหนแดงจ้ะอ่าราชการภาษาเพิ่นนั่นก็คือเป็นพวกเฟิร์นจ้ะ เฟิร์นที่มีโปรตีนสูง เอิ้นว่าแหนแดงไมโครฟิลลาว่าซั่น ชื่อทางสามัญเพิ่น บ้านเฮาก็เอิ้นแหนแดง อันนี้ก็แม่แสงก็จะเพาะเลี้ยงไว้ให้สำหรับเป็นอาหารของหอยจ้ะอ่ามันก็สิเอา เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกกลุ่มหนึ่งไปใส่อ่างที่ได้เตรียมไว้จ้ะตามแม่แสงมาจ้ะ น้ำในโอ่งนะจ้ะ โอ่งนี่ บรรจุประมาณ พันลิตรบ่คะนี่ เนาะ เอ่อทาง ทางช่างดุลย์เพิ่นก็เลยได้มาตัดจ้ะ ตัดให้ออกเป็นสองส่วน อันนี้คือส่วนก้นของโอ่งจ้ะในน้ำประมาณสามสิบเซนได้จ้ะ ค่อยๆวางเขาลงแล้วจ้ะเนาะ เขาค่อยลงเอง นุ่นแห้งหาเปลือกหาหยังแตก เขาก็อาจจะ เฮ็ดให้เขาบาดเจ็บให้เขาตายได้ อันนี้คือเขาได้จำศีลมาแล้วนะจ้ะ แม่แสงก็ได้ อ่าให้น้ำมาแล้ว เขาก็ขยับตัวแล้วจ้ะ เลยได้นำมาลง เป็นน้ำที่ได้เตรียมไว้แล้วเด้อจ้ะนี่ การเตรียมบ่อการเตรียมน้ำเราก็ควร เฮ็ดให้น้ำเรา มี ความเป็นกลางมากที่สุดแล้วจ้ะ ว่าสิหอยจะได้ บ่ตาย ค่อยๆเอาลง การปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สำหรับมื้อนี้ก็แม่แสงก็ได้พาเบิ่งคลิปที่แม่แสงได้ทดลองเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่เนาะจ้ะเนาะมันสิใหญ่หรือสิรอดเป็นแบบใดเดี๋ยวแม่แสงก็สิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะก็คอยลุ้นคอยติดตามนำกันว่าแม่แสงนี่สิเลี้ยงได้รอดบ่ใหญ่บ่มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า